สวัสดีครับผู้ชมครับ แล้ววันนี้ผมไปพัทยานะครับ ก็วันนี้ไปภูมิล่านะครับ แต่ผมยังไม่ไปเลยนะครับ ว่ารอก่อนนะครับ นี่ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น BestX นะครับนี่นะครับเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ก็เมื่อเดือนก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปแล้วนะครับกำลังจะไปพัทยาแล้วนะครับ นี่ต่อภูมิล่านะครับ ลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ใกล้จะถึงพัทยาแล้วนะครับ นี่ตึกสูงมากเลยนะครับ โอ้โห นะครับโอ้โหก็ผมเคยไปนะครับเหมือนผมเคยเล่นทะเลตลอด เมื่อตอนผมเล่นทะเลตอนเย็นนะครับ เนี่ย เคยแล้วครับ
ต้องย้อนตั้ง35 กิโล
เนี่ยโอ้โหเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ถึงเลยครับ ว่าจะถึงพัทยาอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวกำลังจะไป เดี๋ยวแต่จะไม่ไปพูลวิลล่าหรือเปล่านะครับว่าไปหรือยังไม่ไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูให้นะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อนนะครับเพราะผมใช้กล้องตัวนี้นะครับเพราะว่าในกระเป๋ากล้องใหญ่กล้องผมนะครับเนี่ยที่ผมถ่ายมานะครับเนี่ยนั่นคือ Samsung PL20 นะครับนี่นะครับนี่เดี๋ยวลองไปถ่ายกันเลยนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับนี่พูลวิลล่านะครับแต่ผมไม่ใช่พูลวิลล่านะครับแต่ไม่รู้ว่าป้ายชื่อว่า Mountain Village 2 นะครับ แต่มันก็มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับโอเคนะครับก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับโอ้โหโคตรสวยมากเลยนะครับนี่ แต่ผมยังมันไม่ยกกระเป๋านะครับเดี๋ยวรีวิวก่อนนะครับ นี่
อะไรคะ
ห้องนอนสวยมากนะครับ โอ้โห
ยายวางตรงนี้ก่อน
สไตล์แบบนี้นะครับ สไตล์สวยมาก นี่ ก็ เดี๋ยวลองของตก รีวิวแค่นี้ อ๋อมีไขควงแล้วนะครับไปได้ครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวแอร์ โอ้โห เย็นจัดนะ เย็นจัดนะครับนี่แอร์ซัมซุงนะครับเย็นจัดนะ ในห้องรีสอร์ท เพื่อนมาข้างบนดิ มันไม่หลุดหรอก
มันหลุดไม่ได้เขาไขน็อตไว้
โอเค รู้อยู่นี่ไปส่องแอร์แหละเนี่ย
โอ้ยติดแอร์เลย เดี๋ยวพี่นอน
นี่ ส่องแอร์ สบายกว่านะครับ สบายนะครับผมนี่ โอ้โห เดี๋ยวลงก่อนนะครับ นี่คือ ห้องนอนนะครับ นี่ เป็นสไตล์สีขาวนะครับ โอ้โหสไตล์สวยมากเลยนะครับนี่เทพเจ้ามาก มา เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่เหลืออีก ห้องหนึ่งไม่รู้นะครับ นี่ห้องหรูหรานะครับ แอร์ซัมซุงทั้งนั้นน่ะ นี่ห้องน้ำก็หรูๆ ครับ นะ โอ้โห ก็มีทีวีแถมลำโพงมาให้นะครับ นี่ เพราะว่าเปิดเพลงได้นะครับ นี่ เหลือสุดท้ายนะครับ นี่ มีสายขาวสามห้องนะครับ มีห้องเหลืองห้องหนึ่งห้องเดียวนะครับนี่มีสนุกเกอร์ด้วยนะครับโอ้โหเนี่ยโอ้โห นี่ โอ้โห ก็มีที่โต๊ะเลยครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับผม นี่นะ เท่ไหมใช่ไหมครับทุกคน เท่มากนะครับ ไปแต่เดี๋ยวก่อนนะครับแต่ผมลืมไปนะครับนี่นะครับนี่เราขอแนะนำนี่ ที่มีอาบน้ำด้วยนะครับเพราะว่านั่งสบายมากเชียวๆเลยนะครับผม นี่ ที่มีอยู่ด้านล่างนะครับผม นี่ แล้วมีที่นั่งด้วยโดยแสงตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปเปิดประตูครับอย่าเพิ่งไปเปิดประตูครับเดี๋ยวรีวิวห้องก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่มอีก ห้องเดียวนะครับเดี๋ยวผม ลืมปิด ทีวี โอเค นี่นะครับ แอร์นะครับ โคตรเย็นนะครับนี่ ห้องน้ำสวยมากนะครับนี่เพิ่มไปอีกฟรีห้องนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูนะครับ โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายไม่หักแล้วชิบหายไม่หักแล้วไอ้สัตว์ โอ้ โห ไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไป แต่ผมเพิ่งไปเล่นน้ำมาเลยนะครับเพราะว่าใช้สายรัดข้อมืออยู่นะครับเพราะว่ากันน้ำได้นะครับเพราะว่าออกกำลังกายก็มีแม่น้ำด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเนี่ย นี่ดูนะครับ นี่ นี่ ของใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับว่าผมใช้สายรัด อยู่นะครับ นี่540 กิโลเมตรนะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปส่งให้ในหัวเวเฮลนะครับเนี่ยในแอปก็มีนะครับที่ผมต่อบลูทูธมานะครับ เดี๋ยวถ่ายกล้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงนะครับนี่ในภูมิราชนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวว่าเพื่อนๆผมก็ว่าไปไหนก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าเพื่อนๆอยู่นี่แหละนะครับ จะเป็นยังไงครับ เล่นเกมก่อนได้เลยครับ หลับตาฝันดีก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวอาจจะเช้าแล้วกัน แต่ผมตื่นแล้วนะครับ เพื่อนๆของผมก็ช่องเบสเองนะครับเพราะว่านอนอยู่ข้างล่างนะครับแต่เพราะว่าผมไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตื่นแล้วนะครับโอเคนะครับก็จบคลิปแล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับขอจบเวลาก่อนนะครับ